ตามมาแล้วด้านในบ้านเดินตรงเข้ามาเลยครับพนักงานรับด้วยครับอ่าเชิญนะครับบัตรที่เขาเล่นแล้วเราก็เล่นซ้ำเขาได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะเล่นซ้ำกันได้นะครับนะฮะพร้อมนะครับเรามีการบัตรการเบอร์เรียบร้อยหรือยังท่านเราจะได้เดินทางกันแล้วนะครับสิบบาทเท่านั้นสามใบยี่นี่ครับสี่สิบบาทแปดใบนะครับอ่ะหัวโต๊ะด้านซ้ายมือรับด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ อ่ะลองเข้ามาด้านในครับนั่งเลยครับด้านในยังว่างนั่งหันหน้าชนกันได้ครับออกมานี่นั่งเลยจ้ะนี่เลยตรงนี้นั่งได้ครับอ่าพี่ลงหน่อยอ่าเก่งการเรื่องกันพี่ สิบบาทสามใบยี่ครับสี่สิบบาทแปดใบนะครับ อ่ะเก็บตามที่กันด้วยนะหัวโต๊ะหมายเลข เบอร์สิบ ว่ายังอยู่โอ้ยหนังเหนียวไว้เบอร์สิบยังหนังเหนียวไว้ไปกันต่อออกกันไหมมาอะไรแล้วเบ้งเบ้งต้นไม้บางมองไม่เห็น
โอ้ยแล้วง่ายมากเลยอ่ะ
ไปไหนอีกแล้วเอาอีกสองคนชนกันเลยเอาเบ่ง ลุกขึ้นมาเลือกได้กันในคนละตัวนะครับสองคนชนกันนะฮะ
ขอเปลี่ยน
แต่กันคนละตัวนะครับสิบบาทต่อรอบใบครับเร็วโอ้โหขอไปนะตรงนั้นมองไม่เห็นนะฮะต้นไม้มันบังนะฮะพนักงานช่วยดูด้วยนะฮะโอ้โห สิบบาทเข้ามานะครับรอบใหม่เปลี่ยนบัตรใหม่นะครับสามใบยี่ครับตุ๊กตาตัวโตๆแล้วแต่จะเลือกครับสิบบาทเข้ามานะครับสามใบยี่สี่สิบบาทได้แปดใบนะครับมาบรรสุด้านในได้เลยนะครับเลือกไปคนละตัวนะครับถ้ามีคนเดียวพี่ใหญ่ได้ตัวใหญ่นะครับมีคนเดียวได้ตัวใหญ่นะครับครับผม เอาละครับเข้ามาครับสิบบาทเท่านั้นสามใบยี่ก็สี่สิบบาทแปดใบนะครับรอบนี้เข้ามาเลยเลยนะฮะ
ถ้าเรากระโดดมีขาดอ่ะ อย่านะเสี่ยงกระโดดนะมึง
นั่นนะครับรอบนี้ขอบคุณนะครับสิบบาทนะครับสามใบยี่นะครับสี่สิบบาทแปดใบนะครับเข้ามาเลยครับยังรอยังพอจะอยู่นะครับวันนี้ตุ๊กตาแน่นร้านนะครับของรางวัลแน่นร้านยังไม่ได้ออกนะครับส่วนใหญ่มีบัตรรางวัลกันเป็นแถวเลยนะบัตรรางวัลถือกันแน่เราพยายามเลือกรางวัลกันนะทีนะ สิบบาทเข้ามานะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับทุกท่าน ทุกคนเลย เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ในไหนครับ
ป่าป่าไปเล่นปะ มันขึ้นมาสองรอบแล้วเมื่อกี้
พร้อมแล้วก็ติดตามครับเบอร์ครับเดี๋ยวเจ๊ไว้ไม่มีบัตรได้เลยนะครับช่องสีเหลืองอีกเลยพนักงานเห็นคุณนี้เลยนะขอดูนะครับ
อะไรอ่ะ อ๋อ สตูดิโอ
สองมือรถกระเป๋าสองเท้านี่เดินก้าวได้มาเองก่อนได้สิบห้าและยี่สิบบาทกันเลยพี่ทดสอบความแม่นกับปืนดูมีการเดินก่อนได้เลยนะพี่นะเสร็จปั๊บนะครับแม่ยิงลูกตาหายปั๊บแล้วตุ๊กตาไปหนึ่งตัวเลยพี่ ไม่ออกเป็นยังไงครับพี่
สามสิบเก้าบาทนี้ขาดขนาด นี่แค่นี้
เฮ้ยโอนะได้บรรยากาศมากเลยอ่ะ บอกป้อง
นิด
หมดแล้วหมดแล้วแค่นี้แหละ
เดินไปเรื่อยๆไปกลับไปเดินไปเรื่อยๆดูเดิน
เท่าไหร่อะหมวย
โอ้ยตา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 ย
ไปฉันกลับแล้วนะ พาต้นอนงไปด้วย กลับเป้ากลับทางนี้
ไปทาง
กลับทางนี้
เอาทางนี้เหรอ
เสาทางนี้ เสาทางนี้ใช่ป่ะ ไม่ไปคนนึงแล้วพรุ่งนี้ก็โทรหา
ทางนี้ง่ายกว่านะ
ใช่
ไปแถวนี้ไปทางนี้ง่ายกว่า
ถ้าไปสวรีไปทางไหนก็ได้